Revo Cab ยกสูงนะผมสำหรับคันนี้นะครับมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับสำหรับคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะผมจัดไปเลยนะครับเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะผมสำหรับตัวนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับถ้าได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับส่วนคันนี้จัดราคาตัวรถผ่อนแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นคุ้มแน่นอนนะครับส่วนตัวนี้ได้เป็นนะกระบะแคปสูงนะตัว Prerunner นะครับตัว E Plus นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้มีกล้องถอยต่างๆมาให้ครบนะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยและมาพร้อมกับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับใครกำลังสนใจกำลังหากระบะนะครับไปใช้งานช่วงปีใหม่ในตอนนี้นะครับคันนี้จบแน่นอนนะครับกับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยววันนี้นะผมพาชมนะครับทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะครับผมว่าสวยเดิมแค่ไหนนะครับแล้วก็ใครสนใจคันนี้ดูคลิปนี้จบแล้วสามารถจองได้เลยนะครับจองออนไลน์มาได้เลยนะก่อนที่ใครจะเป็นเจ้าของไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปชมคลิปเต็มได้เลยครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเซลล์โอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับและวันนี้อยู่กับผมที่ช่องโอกระบะมือสองในวันนี้นะครับผมพามาชมนะกระบะโตโยต้านะครับเพิ่งเข้าใหม่ กับเพชรยนต์นะครับผมสาขาเสรีไทยหกสิบแปดแห่งนี้นะครับ จอดมาให้ชมแล้วนะสำหรับกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับได้เป็น Toyota Revo นะครับตัว Prerunner Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ ตัว E Plus ตัวนี้นะครับได้เป็นโฉมหน้าหล่อ หล่อๆแบบนี้ไปใช้งานแน่นอนนะครับส่วนคันนี้นะเรทฟรีดาวน์นะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เท่านั้นเองนะครับดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้มีมอบให้แน่นอนนะครับกับเพชรยนต์นะเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนได้สั้นสุดคือ สาม ปี มากสุดคือ เจ็ด ปีนะครับผมจัดไปเลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษในส่วนของ เจ็ด ปีเราก็มีให้นะถ้าใครสนใจออกรถในช่วงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับจัดไปเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลได้เป็นตัว E Plus ไปใช้งานนะครับออปชั่นต่างๆมีมาให้ครบจอกลางทัชสกรีนหรือว่าจะเป็นกล้องถอยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนตัวนี้ใครอยากดูแล้วนะครับผมฝากกดไลค์นิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะช่องนี้นิดนึงนะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปนะรถกระบะเข้าใหม่สวยๆแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะสำหรับเจ้าตัว E Plus ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟ daytime running light ต่างๆนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับใครกำลังหารถกระบะนะไปขับขี่เดินทางไกลหรือว่า บรรทุกของนะครับผมคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้กระจังหน้าได้เป็นตัวหน้าหล่อนะครับสภาพสวยได้เป็นโครเมียมด้วยนะกับทะเบียน เก้า เก้าแปดห้าเก้า ตัวนี้นะครับผมสภาพสวยนะเหลี่ยมสันโคมหน้าฝากระโปรงนะครับของเดิมโรงงานแท้ๆนะครับสภาพสวยงามแบบนี้เลยโอ้โหพี่ดูนะมีแสงส่องลงมานะครับผมผมบอกเลยว่าสภาพดีมากนะครับแก้มด้านหน้านะทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีการถอดเปลี่ยนนะครับในส่วนของไฟหน้าก็เดิมแท้ๆเช่นกันนะครับผมสำหรับคันนี้ สภาพสวยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านบนนะครับผมในส่วนตัวนี้ได้เป็นกระจกเดิมแท้ของ Toyota เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของป้ายภาษีหน้ารถ หกเก้า นะครับเดือนมีนานะเดือนมีนาเลยนะครับถือว่าใช้ได้ยาวๆนะครับผมได้อีกหลายเดือนประมาณสี่เดือนได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบสิบเจ็ดนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับผมล้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับปียี่สิบสองนะยางตัวนี้ผลิตสัปดาห์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับคือช่วงช่วงท้ายปีเลยนะครับของปียี่สิบสอง นะสภาพสวยนะผมคือดอกยางต่างๆยังอยู่ครบนะครับใช้งานเดินทางไกลต่างๆสะดวกสบายนะมาทุกของไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับตัวนี้ สภาพสวยนะครับผมในส่วนของยางซุ้มล้อด้านในก็ของเดิมแท้โรงงานเช่นกันนะครับ ไม่มีตัดต่อนะส่วนโลโก้ Hilux นะครับผมมีมาให้ครบนะครับนี่เหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะครับไม่มีอะไรให้เห็นนะลักยิ้มไม่มีแน่นอนนะครับกระจกมองข้างตรงนี้นะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้นะติดมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับกระจกด้านข้างตัวรถก็เป็นเดิมๆนะของ Toyota ตาปั๊มมีด้ามจับนะผมตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ ในส่วนของด้านในคุณพี่ดูได้เลยนะครับในส่วนนะเบาะนะครับผมคุณพี่เห็นไหม อี พัทได้เบาะหนังนะครับ อี พัทได้เบาะหนังสีดำนะตัวนี้ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับตัวนี้มีพรมดักฝุ่นนะทางเจ้าของเดิมนะครับติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคุณพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับการใช้งานแค่ดูดฝุ่นออกเท่านั้นเองนะครับในส่วนของนี่การเช็คประวัตินะผมรู้ว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล่าสุดรอบต่อไปอีก ห้าพัน โลพี่อีก ห้าพัน โลตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนจากศูนย์โตโยต้าโดยตรงนะครับผมตัวนี้เลขไมล์อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ สภาพสวยนะ เจ็ดพัน อ่า เจ็ดหมื่นห้าพัน พี่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับขออภัยนะเมื่อกี้บอก เจ็ดพันห้าร้อย นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะผมคันนี้เลขไมล์นะแต่เปลี่ยนรอบต่อไปคือ แปดหมื่น กิโลนะผม แปดหมื่นสองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลนะต่อไปนะครับผมสำหรับคันนี้สภาพสวยงามนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของที่นั่งด้านหลังเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างเสา บี ก่อนนะครับเสา บี ของฝั่งคนฝั่งข้างคนขับนะครับของเดิมนะขอบประตูต่างๆสปอตเม็ดอาร์คต่างๆเดิมทั้งหมดนะครับโครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพดีมากนะในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับผมก็เป็นในส่วนของหนังเช่นกันนะครับผมโอ้โหสภาพสวยงามนะครับใครกำลังสนใจนะกำลังหากระบะหนึ่งคันไปใช้งานในตอนช่วงปีใหม่นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวนี้ไปใช้งานแน่นอนนะครับส่วนฝาท้ายนะดูโครงสร้างฝาท้ายกันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้ liner นะครับ ของตัวเดิมสู่โตโยต้านะครับผมตัวนี้ liner ไม่มีช้ำนะโครงสร้างต่างๆเดิมนะครับรวมถึงโครงสร้างฝาท้ายนะครับฝาท้ายนี่ ไม่มีเปลี่ยนนะครับผมตัวนี้ไม่มีการทำอะไรมาเลยนะครับสภาพโครงสร้างเดิมๆสวยงามแน่นอนนะครับส่วนฝั่งนี้ก็เช่นกันนะสปอตเม็ดอาร์คของเดิมโรงงานมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้ปียี่สิบนะครับผมก็ในส่วนของ ราคาคุ้มมากนะครับผมนี่กล้องถอยด้านหลังมีมาให้ครบนะสำหรับตัวนี้นะครับด้ามจับได้เป็นโครเมียมโลโก้ต่างๆก็มีมาให้ครบแล้วสำหรับตัว E Plus นะครับสำหรับตัวนี้มันได้ตัวผ้าใบคลุมมาให้นะนี่ เจ้าของเดิมติดมาให้นะครับเป็นผ้าใบคลุมมาให้เรียบร้อยนะครับคือใช้งานได้ปลดจดบังแดดบังฝนต่างๆได้ครบแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะผมว่าสวยงามแค่ไหนนะครับแล้วก็จะสตาร์ทรถให้ชมกันนะครับสำหรับฟังก์ชันด้านในมีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของนี่ นะครับผมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมีนะกระจกสองฝั่งนะครับปรับเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับผมสำหรับตัวนี้ร่องรอยเสา A นะครับผมของเดิมโรงงานแท้ๆนะครับมาพร้อมกับเสา B โครงสร้างคุณพี่ดูนะโครงสร้างเสา B นะครับหัวน็อตต่างๆเดิมสปอนเวทอาร์คต่างๆเดิมทั้งหมดนะครับซีลนะหรือว่าขอบประตูนะครับผมตัวนี้ไม่มีแข็งกระด้างนะครับผมตัวนี้จิกไปเดิมๆแน่นอนนะครับเบาะคนขับตัวนี้ไม่มีร่องรอยเสียหายได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพสวยงามนะตัวแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับผมตัวนี้ก็ของเดิมแท้ๆนะครับนี่ตัวปุ่มเปิดฝากระโปรงนะเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านล่างนะครับผมมีมาให้ครบแล้ว พวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับตัวหนังพวงมาลัยนะครับไม่มีรอกไม่มีขาดไม่มีด้านนะครับสภาพสวยงามแล้วก็มาพร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์สวยๆคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับผมสภาพสวยงามแน่นอนนะครับใครกำลังสนใจกำลังมองหาไปใช้งานนะครับห้ามพลาดเลยนะแล้วก็ในส่วนของจอกลางนะครับผมตัวนี้จอกลางเป็นระบบทัชสกรีนนะเชื่อมต่อบลูทูธได้วิทยุ เอฟ เอ็ม จัดเต็มได้เลยนะครับและมาพร้อมกับนะ กล้องถอยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ชมกล้องถอยนะคุณพี่ขออนุญาตเข้าตัวรถนิดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้แอร์นะระบบแอร์จะได้เป็นแบบปรับแบบ manual อยู่นะครับผมจะยังไม่ได้ตัว ออโต้นะครับแต่ตรงนี้ในส่วนของจอนะจะได้เป็นกล้องถอยนะครับ นี่ กล้องถอยสะดวกสบายแน่นอนนะครับสำหรับผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะครับขับไม่แข็งต่างๆมีระบบช่วยตัวนี้หายห่วงแน่นอนนะครับในส่วนของแอร์ต่างๆมีมาให้ระบบไฟต่างๆใช้งานได้หมดจดนะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะปุ่ม Eco Power Mode ต่างๆนะครับตัวนี้มีติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลถือว่าคุ้มแน่นอนนะพี่คุ้มแน่นอนนะครับใครกำลังสนใจตัว E Plus คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ rate นะครับ เจ็ดถึงแปดพัน เท่านั้นเองคุ้มแน่นอนดอกเบี้ยพิเศษมีมอบให้ด้วยกับทางเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวต่อไปมาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ มาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลนะผมของตัว Toyota นะครับผมสำหรับตัวนี้โครงสร้างเครื่องต่างๆของเดิมโรงงานนะครับการทำงานเครื่องนะตัวนี้นะครับไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะของเหลวต่างๆนะครับทำงานได้ดีนะครับตัวปั๊ม power ด้านหน้านะตัวนะครับผมน้ำยาปัดน้ำฝนต่างๆมีมาให้ครบแล้ว เรียบร้อยนะครับในส่วนของของเหลวตัวนี้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆให้ครบหมดแล้วนะน้ำมันเกียร์ต่างๆเดี๋ยวทางเราเช็คค่าเฉลี่ยให้นะครับถ้ามัน อยู่ในสภาพที่โอเคนะครับผมก็ใช้งานได้ต่อยาวๆนะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับตรงนี้เราเช็คค่า ซี ซี เอ ให้นะครับถ้าต่ำกว่าเกณฑ์เดี๋ยวทางเราเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับหายห่วงได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับมีการติดนี่ตัวโช้คนะผมตัวโช้ค กั้นไว้นะผมสำหรับฝากระโปรงนะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้ตัวก้านนะครับผมกั้นฝากระโปรงได้เลยนะครับนี่ตัวก้านยังอยู่นี่นะครับเราจะมีโช้คอำนวยความสะดวกให้นะครับผมสำหรับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตต่างๆนะครับฝากระโปรงนะแก้มด้านข้างนะครับผมของเดิมโรงงานแท้ๆนะครับ หัวน็อตไฟหน้านะครับตรงนี้ไฟหน้าไม่มีถอดเปลี่ยนนะครับผมเดิมแท้ไทยโคยโตโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ สภาพสวยงามนะหัวน็อตต่างๆคานด้านหน้าคานหน้าหม้อน้ำนะครับของเดิมแท้ๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หัวน็อตด้านข้างนะของเดิมทั้งหมดโลโก้ไทยโคยโตไฟหน้านะครับก็มีให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับสภาพโครงสร้างนะตอบโจทย์แน่นอนนะครับใครอยากได้นะครับรถมือสองรถกระบะมือสองที่สวยงามนำไปใช้งานต่อกับอยู่กับลูกค้าอีกประมาณเป็นสิบปีต้องเป็นที่นี่เลยนะครับเพชรยนต์รถมือสองนะ สวยสดงดงามแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ไม่มีผิดหวังนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวทางผมมีการส่งตัวรถให้นะครับสองร้อยสิบห้ารายการนะครับ มีใบเซอร์ออกให้นะมีใบรับประกันออกให้อย่างแน่นอนว่ารถคันนี้นะครับได้ห้าดาวนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่เปลี่ยนเครื่องนะครับผมหรือว่าเล่มไม่มีสูญหายอย่างแน่นอนทางเราเพชรยนต์รับประกันอย่างแน่นอนนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับตัว Toyota Revo นะครับตัวแคปยกสูงนะครับ Prerunner Smart Cab สองจุดสี่ ตัว E Plus ตัวนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับกับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทดอกเบี้ยพิเศษนะครับผ่อนมากสุดเจ็ดปีผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นเองถ้าใครสนใจในตอนนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับแจ้งติดต่อเซลล์โอเพชรยนต์ได้เลยนะครับผมก่อนที่เจ้าคันนี้จะไปเป็นของคนอื่นคุณพี่รีบจองออนไลน์เข้ามานะครับจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดต่างๆคุยรายละเอียดกันในทางไลน์หรือว่าเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะขออนุญาตนะครับกราบลาไปก่อนกับช่องโอรถกระบะมือสองในวันนี้นะครับถ้าใครสนใจคันไหนอยากดูรุ่นอื่นๆนะผมสามารถย้อนไปดูในคลิปเก่าๆได้เลยนะครับเพราะว่าบางคันก็ยังอยู่นะแต่ถ้าใครอยากได้รถเข้าใหม่นะครับผมอัปเดตในทุกๆวันอย่างแน่นอนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้น้องโอนะครับผมขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ